โดน
ข้างหลังมีนี่หว่ามีตัวนี่หว่า ขอข้างหลังโดนเรื่อยๆนะ
ไปดิไปเรือโอ๊ต
มนพ
ปลาอะไรไม่รู้ปลาอะไรไม่รู้
ลูกง่ายไปเลย
อุ้ยโจด
สีเดิมสีเขียว ตัวเล็กๆออกมาอยู่นอกเลยนะ
เนี่ยมันกัดอย่างเงี้ยกูไม่รู้จะทำยังไง
มนพมันเริ่มไปอยู่ข้างหลังแล้วมนพ เชื่อดิ
อย่างเงี้ยกัดจังหวะนรกอีกเงี้ย
ตายมันอย่างเงี้ย โดนนรก
อ้าวอ้าวอ้าวแดด
อย่าแดดอย่า โอ้ ไป เฮ้ยแดดจะหายสิ เฮ้ย
ลมดักให้อยู่ดีลมเงียบ หน้าข้ามไม่พอ แล้ว
ดูดิ โอ้โห เพียบเลยอะแสดงปลาเล็กเยอะมาก
กล่องไม่เสียเลย แต่กล่องนั้นไม่ได้ปรับอ่ะ
ฝากเลยเดี๋ยวลง
โทรมา โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวอยู่ที่เขา
โดดแล้ว โดด
เป็นไงเป็นไง โอ้ยังตามไปนะตัวแค่นี้นะ ตัวเข้าคราวที่แล้วเลย <laughs> ไป มันกินไกลเท่าไหร่ นู่นเลยเลย ฝูงมาผ่านพอดี ใช่จะเด็ด
มาไกลเราเรื่อยๆเนี่ย
มันใกล้เรื่อยๆลุมกินโต๊ะกันน่ะ
ไอ้น้องอะพวกขนเนี่ย
อาจจะเป็นทูน่าใหญ่นั่นน่ะ
โอ้โห
อุปกรณ์ไม่มีอีก
นี่แหละ เอาเรือตามเอา
<laughs>
ไปไหนไปด้วย
จุงอย่างเดียวอะ ฝูงปลาไอ อะไรไม่รู้ช่างเถอะ
ปลาเล็กๆเนี่ย
ดูดิจะได้ตีถึงเอาเลย
ผมยังมองไม่เห็นเลย <laughs> มองไม่เห็นแล้ว
ถึงไหม เฮ้ยเฮ้ย
มองไม่เห็นเหยื่อ
มาถึง เปล่าลูก
น่ากัดจะเอามาอย่าง
โอ้ยเรือข้ามเลยดิครับ มานี่แล้วเนี่ย นี่มานี่แล้วเนี่ย อีกทีดิ
ปลาใหญ่ ปลาเล็ก
ใหญ่มันน้ำ
ปลาใหญ่นะ น้ำตาม
แล้วมันก็ม้วนกลับ
แค่น้ำมันยังไม่ระเบิดนะ เนี่ยตีปุ๊บกินปั๊บเลย
เออ
ในผลใหญ่ตรง
ใช่ ถ้าตัวไอ้สวยหน่อยมันกินปั๊บแล้วเนี่ยติดขนอย่างเงี้ย
โอ้
โอ้
ไซส์นี้เอง
ไอ้นี่เอง ที่เราตามหา
ถ้าน้ำยังไม่มีระเบิดถ้าลูกไม่เห็น
<laughs> ย้ายไม้
แต่ปูมันใหญ่อะแหละ
ย้ายไม้
ตีปุ๊บกินเลยอ่ะ
ตีแล้วโดนเลยนะ อันนี้เหยื่อใครเนี่ย เหยื่อเราเหรอโอ้ใช่ว่ะ จะได้รบกวนหยิบกล่องเหยื่อตรงนั้นนะตรงขานะ ขอบคุณครับ
มีแดดแล้วจบ
โอ้หาน้ำกินอีกแล้วตอนเนี้ยเรือลำนี้ไม่มีน้ำกินอีกนั่นแหละ
อีกแล้ว
<laughs> ขอบคุณครับ
มาตัวเดียวไงนะ โอ้ได้ทั้งไอ้สารได้ทั้งไอ้โพง
ไงฝีมือเราเองอ่ะ
ไม่ธรรมดานะครับ
ตัวสวยแล้ว
นึกว่าจะใส่หมดแล้วกอง แต่ได้ สี่
ก็ยังได้นะหลุมเนี้ย
ห้า
เฮ้ยก็ไม่ได้ขี้เล
หก
แต่อันนี้ยังใส่ไม่ได้
ทะลุแน่ เดี๋ยวพี่
มุ่งหน้าสู่
เงียงออกเลย
เขาสามมุก